สวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องทุกคนพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาทำช่องประตูเซอร์วิสครับ ช่องไฟนะครับ ลำดับแรกเราก็ต้องหาฉากก่อนนะครับ หาฉากจากกำแพงมาก่อนครับ ให้มันได้ฉากได้แนวก่อนครับ เพื่อเราทำช่องจะได้ช่องไม่เอียงครับ ให้มันได้ขนานกับกำแพงครับ แล้วจากนั้นเราก็วัดเอาความกว้างความยาวของช่องนะครับ ว่าช่องยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ แล้วก็ให้ได้ขนาดเท่ากันนะครับ แล้วเราก็เอาลงมาตัดเข้ามุมครับ เอาไม้มอบนะครับ ไม้มอบเอามาตัดเข้ามุม ตัดทั้งสี่ด้านเลยครับ ขนาดความกว้างเท่าไหร่ก็2อันขนาดความยาวเท่าไหร่ก็2อันครับ ตัดเข้ามุม 45 องศาครับ เราขีดได้เส้นได้ขนาดแล้วครับแล้วก็ตัดครับ ใช้ลูกหมูครับ ลูกหมูตัดครับ ตัดเข้ามุม 45 องศานะครับ อย่าลืมครับ เราตัดได้เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทรายครับถูตรงที่รอยตัดเรานิดหนึ่ง เพื่อให้มันเนียนหน่อยครับ แล้วก็เอามาสกรูน็อตครับยิงสกรูน็อตใส่ แต่เราจะวางซีลายไว้ข้างบนแล้วครับซีลายจะวางไว้ให้มันตรงกับที่เราจะยิงสกรูไม้มอบนี้ครับให้ยิงให้โดนซีลายข้างในครับ ครับยิงให้มันตรง ยิงน็อต2อันนะครับ ยิงสกรูน็อตสกรู2อันครับ เพื่อไม่ให้มันขยับตัวได้ครับถ้ายิงอันเดียวมันหมุนได้ครับต้องยิง2อันครับ นี่ครับเห็นไหมครับยิงข้างนี้อันหนึ่งแล้วก็ยิงอีกอันหนึ่งครับยิงข้างครับ ให้มันห่างกันพอดีพอดีนะครับ อย่าให้มันชิดกันมากหรือไม่ให้อย่าให้มันไกลกันมากเกินไปครับเอาแบบพอดีพอดีครับ เอาสกรูน็อตเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งสี่ด้านแล้วครับทีนี้เราก็ตัด แผ่นฝ้ายิบซ้ำนะครับตัดให้มันมีขนาด เล็กกว่าช่องนิดหนึ่งช่องข้างในนะครับ แต่ให้มันกว้างกับช่องที่เราประกอบไม้มอบไปนะครับ ให้มันกว้างกับสักข้างละ เส้นหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องปูนิตยาด้วยนะครับ ช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ